ใจ เก็บไว้ฉัน ฉันนั้นมีใจไปซ่อนไว้ ฉันคิดถึงเธอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK กันอีกครั้งนะครับ ทริปนี้พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะพาไปเที่ยวดูคอนเสิร์ต Rinma Summer Music Festival ที่หัวหินกันนะครับผม เป็นทริปชิลๆสองวันหนึ่งคืนนะครับ บรรยากาศสบายๆริมทะเล อาจจะไม่ได้เที่ยวเยอะมากนะครับทริปนี้ แต่เน้นไปพักผ่อนนอนฟังเพลงเพลินๆกันมากกว่า ยังไงไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันได้เลยครับผม
มีงานไหนแบบไม่สู้ชีวิตบ้างอะ เรามีสองแถวนะ
เอานี้มาสองแถว
บัตรชมตรงนี้เลยนะคะ
ไปสแกนด้านในเลยครับ
สวัสดีทุกคนครับผม ที่ฉันวุ่นวายอย่างนี้ คนเคยรักที่คงจะจากไป คงทำได้แค่เข้าใจ ต่อให้รักจะมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์จะไปคิดถึงเธอ ต่อให้รักจะมากแค่ไหนก็ถ้าไม่เคยได้ฟังและอาจจะดูมันเวอร์ เฟซบุ๊กโซเชียล ใจ ก็เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด แค่มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แล้วเธอจะชอบเขาอย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ เอาใจด้วยสิ่งเดียวเธอเธอไม่ฉันบ้างละเอาใจด้วยสิ่งเดียวเธอเอาแต่มันเรื่องละเอาใจด้วยสิ่งเดียวฉันคงหลับตานอนไม่ร้องไห้ ฉันโกหกเสมอวันนี้ทุกอย่างฉันรู้จักเธอเอาใจ วันนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นสิ่งเราใช้กัน คำว่ารักกันเธอก็มาทำลายฉันคำว่ารักกันเธอก็เอาแค่นั้น คุยคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำเอาไว้ไปเจอกับเขาก่อน ว่าเธอคงนี้ไม่ใช่ไหนแน่นอน เราจะไป
ดูสดใสเพราะเห็นหน้าเธอ
ชอบที่เธอยิ้มชอบที่เธอคิดชอบที่เธอเป็นกันเองกับใครและใครทั้งที่ไม่สนิท ทุกคน เจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นไหวไหวแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้าย Let's go.
ฉันคิดถึงเธออยู่ แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน พอแล้วแค่ว่าพ่ายแพ้พอแล้วความอ่อนแอที่เคยได้ผ่าน จากวันนั้น ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่เรา ได้จากกัน เหตุผลใดๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ วันนี้ ฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยก็คอยรักได้โปรดอย่ากอดฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ เปลี่ยนไป แต่ไม่รู้รักแต่ที่เคยเห็นกันไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อย่าทิ้งความนานไปรักแค่เธอแค่ไม่พอให้ใครคว้าทั้งหัวใจ ยกให้เธอคนเดียว เพราะว่าฉันเป็นแค่คนเลยต้องขอให้เธอ ไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป ช่วยบอกได้ไหม สาวๆบอกแต่อย่ามาดีใจมันมากไปมันจะเป็นได้เล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อะไรมันช้าช้าจะดีกว่าไหมฉันว่าก็ถ้าแต่ถ้าดีใจฉันก็ต้องไป อะไรมันช้าช้าจะดีกว่าจะหอมเธอก็เข้าแต่ถ้าดีใจฉันก็ต้องไป ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณ
สวัสดีวันที่สองนะครับที่ ชายหาดชะอำนะครับผม ก็เมื่อคืนนะครับก็กว่าจะกลับมาถึงที่พักก็เกือบตีสองนะครับ นั่งฟัง Silly Fools อย่างมันมาก วันนี้เราก็ออกเก็บของมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ เจ็ดโมงครึ่งแล้ว แวะกินข้าวนะครับที่ สมุทรซีฟู้ดนะครับ ร้านก็จะอยู่ริมทะเลชายหาดชะอำ มาทางสะพานปลานะครับ นี่บรรยากาศสายๆชะอำ เอากินข้าวเสร็จน่าจะไม่มีอะไรแล้วเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ เหมือนเดิมทริปนี้ก็ชิลๆนะครับ มา ฟังเพลงริมทะเลครับ
เจ็ดนั้นได้ปะเนี่ย
อะไรที่กำลังจะบอกกัน
ข้าวไหมคะ ข้าวผัด
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปดูคอนเสิร์ต Rinma Summer Music Festival นะครับที่หัวหินบรรยากาศชิลๆริมทะเลนะครับสองวันหนึ่งคืนแบบสบายๆ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่อง Im GO OK กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทริปต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ